เพิ่งออกจากบ้านถ้าคุณผู้ชมยังไม่รู้เรื่องราวเหล่านี้นะตอนนี้เนี่ยเรายังเจอฝนกันอยู่คุณผู้ชมแต่อยากรู้ไหมว่ากรมอุตุเขาจะบอกว่าหน้าหนาวของประเทศไทยเริ่มต้นเมื่อไหร่แล้วก็อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวมาฟังกันอีกเรื่องหนึ่งคนถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเดิมครับยังได้รับการช่วยเหลือภาระค่าครองชีพต่างๆอยู่นะติดตามในเช้านี้ต้องรู้ เรื่องนี้ต้องรู้เลยครับของคนที่ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเดิมยังสามารถใช้สิทธิ์ต่างๆได้อยู่แม้ว่าบางมาตรการจะสิ้นสุดลงไปในเดือนกันยายนที่ผ่านมาแต่รัฐบาลก็เดินหน้ามาตรการช่วยเหลือประชาชนกลุ่มเปราะบางเพื่อบรรเทาภาระค่าครองชีพต่อไปครับเดือนนี้ครับตุลาคมสิทธิ์ที่ได้เนี่ยก็คือวงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคคนละ สองร้อยถึงสามร้อย บาทต่อเดือนโครงการเพิ่มกำลังซื้อคนละสองร้อยบาทต่อเดือนวงเงินซื้อก๊าซหุงต้มทั้งกลุ่มทั่วไปและร้านค้าหาบเร่แผงลอยร้อยบาทต่อเดือนมาตรการช่วยเหลือค่าไฟฟ้าไม่เกินห้าสิบหน่วยใช้ไฟฟรีครับ ส่วนเกินให้ผู้ใช้ไฟฟ้าจ่ายเองนะส่วนค่าน้ำล่ะเป็นยังไงก็ไม่เกินร้อยบาทต่อเดือนส่วนเกินเนี่ยต้องจ่ายเองครับ ส่วนบัตรคนจนรอบใหม่นะที่ลงทะเบียนถึงสิ้นเดือนกันยายนที่ผ่านมามียอดรวมแล้วกว่า สิบเก้าล้านสามแสนคนครับ ส่วนใครที่รอดูว่าปีนี้จะหนาวมากหรือหนาวน้อยหนาวกี่วันมีคำตอบมาให้ครับเพราะว่ากรมอุตุนิยมวิทยาคาดหมายช่วงฤดูหนาวของไทยปีนี้ เริ่มสัปดาห์ที่สี่ของเดือนตุลาคมก็คือเดือนนี้นั่นเองซึ่งจะช้ากว่าค่าเฉลี่ยปีที่ผ่านๆมาประมาณหนึ่งสัปดาห์นะคุณผู้ชม ไปสิ้นสุดเมื่อไหร่สิ้นสุดปลายเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าครับ โดยอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ยประมาณ แปดถึงเก้า องศาอยู่ที่ภาคเหนือและภาคอีสานครับส่วนกรุงเทพอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด องศา ปริมณฑลอยู่ที่ สิบห้าถึงสิบหก องศา ส่วนที่อากาศหนาวเย็นที่สุดจะเริ่มตอนเดือนธันวาคมปีนี้ไปจนถึงปลายเดือนมกราคมปีหน้าครับ ยอดดอยและยอดภูมีอากาศหนาวจัดและมีน้ำค้างแข็งเกิดขึ้นได้บ่อยครั้งครับ ช่วงนี้ก็เตรียมเสื้อหนาวไว้ก่อนหรือใครยังไม่มีเริ่มซื้อตุนไว้ได้แล้วนะฮะ เรื่องนี้ต้องรู้อย่างมากเลยครับจากสถานการณ์น้ำท่วมหลายพื้นที่ของจังหวัดชัยภูมิได้ทะลักเข้าท่วมทางรถไฟสายแก่งคอยบัวใหญ่ในพื้นที่ตำบลบ้านตาลอำเภอบำเหน็จนรงค์ สร้างความเสียหายเป็นระยะทางกว่าห้าสิบเมตรครับหมอนรองรางรถไฟเนี่ยคุณผู้ชมฮะมันทรุดตัวครับการรถไฟต้องสั่งปิดและหยุดการเดินรถทุกขบวนจนกว่าจะมีการซ่อมแซมแล้วเสร็จซึ่งการไฟฟ้าแห่งประเทศไทยมีการแจ้งปรับเปลี่ยนเส้นทางเดินรถกรุงเทพหนองคายหกขบวนนะให้ไปใช้เส้นทางแก่งคอยถนนจิระบัวใหญ่แทนครับและงดเดินขบวนรถท้องถิ่นอีกสี่ขบวนเป็นการชั่วคราวก่อน ถ้าใครที่ซื้อตั๋วเดินทางไว้ล่วงหน้าไม่ประสงค์เดินทางก็สามารถติดต่อขอคืนเงินแบบเต็มราคาได้เลยนะคุณผู้ชมที่สถานีรถไฟทุกแห่งครับ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หนึ่งหกเก้าศูนย์ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ